สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีทุกคน ก็วันนี้นะคะเราจะมาเปิดเพลงที่มีแฟนออกมานะคะฮันแน่สงสัยแล้วสิว่าเป็นเพลงอะไร
แฟนเด็กด้วย
แฟนเด็กด้วย
พอพูดว่าแฟนเด็กปุ๊บทุกคนรู้แล้วว่าเพลงอะไร
รู้ได้ไงล่ะ นี่มันเป็นเพลงที่เราไม่เคยทำสไตล์เพลงที่เราไม่เคยทำมาก่อนเพราะว่าอันนี้เพลงไทยนั่นเอง
เพราะว่ามันเป็นเพลงไทย
เริ่มคิดแล้ว
อย่าชักช้าค่ะ
อย่าช้า
ก็คือเราจะมา react เพลงของน้อง Jaonaay นั่นเองค่ะ ขอเพลงที่มีแฟนออกมาหน่อยค่ะ
ขอเพลงที่มีแฟน
ดูกันเลยดีกว่า
เพลงที่มีชื่อว่าคนละชั้นนะคะ จะมาดูกันว่า ใครจะอยู่คนละชั้นกับเจ้านายนั่นเอง
เราอยู่นี่ เราอยู่นี่ เราอยู่นี่
ใช่เรามองเจ้านายอยู่
ดู
อุ้ยเขินเราไม่กล้าดูอ่ะ
ยัง
ดู teaser ก็เขินมากเลย ไวตามิวก็มา present นะคะไวตามิวแสดงว่าอยากให้น้องโต
แค่หลังๆก็หล่อแล้วว่าจริง
แก น่ารักอ่ะ น้องไถ่ข้างหล่อมากเลยอ๋อดูดิอย่ามีนางเอก MV นะขอร้อง
เหมือนไม่น่ามี
นั่ง
โอ้
ฟังเพลงประจำตัวเราฟังแต่เพลงคนข้างล่างทุกวัน ได้แต่งานมองไปวันๆก็รู้ว่าคงจะไม่มีวันที่เธอนั้นจะมองเห็นกันสัก
อยากเที่ยวประเทศไทยค่ะ
เธอนั้นสูงเกินจะไฟอยู่ห่างไกลจากคนอย่าง
สูงเกินจะไฟ ฉัน ก็รู้ดีว่า
ดีว่าไม่มีวัน
แกดีมากอ่ะ
เป็นเพลงที่เป็นตัวแทนพวกเรา
น้องอายุเท่าไหร่อ่ะ
ก็เรานั้น
16ป่ะ
โอ้
และฉัน
ไม่แน่ใจอ่ะน่าจะ 16 นะ
จะทำฉันไรให้มองเห็นกัน
โอ้ยหล่อเรืองแสง
ก็เธอนั้น อยู่คนละชั้นเลยแต่แงนมองขึ้นไป
มองใครอ่ะ แค่ ยืนกลางสายฝนต้องหล่อขนาดนี้ไหม
ทำได้แค่เพียงนั่งฝัน ว่าเธอจะมองคนอย่างฉันแต่คิดไปไกลว่าสักวันที่สองเราได้รักกันแต่ฝันก็คงไม่กลายเป็นจริงเพราะความจริงเธออยู่บนนั้นแต่ฉันยังอยู่ตรง
น่าจะร้อนนะคะเนี่ย เพลินตามากเลยอ่ะ
อยากขอให้มีแค่สัก
อย่าไปพี่ไปด้วย
ได้ ฝันก็คงได้กลายเป็นจริง เธอนั้นสูงเกินจะไฟอยู่ห่างไกลจากคนอย่าง
ละมุนมากเลยค่ะลูก
ก็รู้ดีว่าไม่มีวันแต่จะทำยังไงให้
โอ
รัก้เธอ ก็เรานั้นเป็นคนละชั้นจะทำเช่นไร
ยาดมขอโดเนทยาดมให้จอยหน่อยค่ะ
ก็เธอนั้นอยู่คน
ไม่ไหวแล้ว
มองขึ้นไป อยู่ตรงนั้นเธอหาฝันหรือเปล่า
ไม่ค่ะ
ที่จริงแล้วมันเงียบเหงา
อู้
ฉันลองมาอยู่ไกลกันสักที
หนูไม่ต้องลงไปว่ายน้ำขนาดนั้นก็ได้ลูก
ใจเย็นนะจอย
ก็เรานั้นมันคนละชั้นจะทำเช่นไรให้มองเห็นกันก็เธอนั้นอยู่คนละชั้นได้แต่แงนมองขึ้นไป
ดีจริง
ก็เรานั้นมันคนละชั้นจะทำเช่นไรให้มองเห็นกันก็เธอนั้นอยู่คนละชั้นได้แต่แงนมองขึ้นไป Yeah, yeah, yeah. เธออยู่บนนั้น ทำได้แค่ฝัน ก็เรานั้น คนละชั้นอยากให้เธอมองมาสักที
มองหลายๆทีก็ได้เลยค่ะ
ๆเฮ้ยยังไม่จบ
ก็เรานั้นมันคนละชั้นจะ
นี่
น่ารัก
ยิ้มน่ารักมากเลยอ่ะ
เห็นกันก็เธอนั้นอยู่คนละชั้นได้แต่แงนมองขึ้นไป
อยากไปช่วยถ่าย MV จัง
ก็เรานั้นมันคนละชั้นจะทำเช่นไรให้มองเห็นกัน
จอยมันเกินไปอ่ะ
ก็เธอนั้นอยู่คนละชั้นได้แต่แงนมองขึ้นไป Yeah, yeah, yeah.
จบแล้วนะคะ
ใช่มันเกินไปอ่ะ
ไม่ มึงอะเกินไป
เกินไป โอ้ยไม่เคยเขินอะไรขนาดนี้มาก่อนเลยอ่ะ
คือเราอ่ะชอบน้องอยู่แล้วชอบทั้งบ้านเลยชอบพ่อเขาด้วย
เขามีภรรยาแล้ว
ก็ชื่นชม
อ๋อเขาชื่นชม
แล้วพอน้องออกเพลงมามันก็เซอร์ไพรส์มากเพราะว่ามันเป็นเพลงที่เพราะมากเว้ย
ใช่มัน
มันเป็นเพลงที่เพราะมาก
ไม่ใช่แบบโจโจโจอย่างเงี้ย
มันเป็นเพลงที่ช่วงนี้เราฟังบ่อยมากเพราะเราชอบจริงๆ
ใช่มีอยู่ในมือถือจอยจอยโหลดเก็บไว้เลยว่าแบบว่าแบบ
จริง โอ้ MV สวยอะคือแค่มีแค่เจ้านายเดินไปวิ่งไปวิ่งมามันก็แบบครบอะ
เออจริงต่อไปนี้ทุก MV หนูไม่ต้องมีนางเอก MV นะน้องเจ้านายพี่ขอร้อง ไม่ไหวแล้วอ่ะ
เฮ้ยคือทำไมคนเรามันต้องเกิดมาแบบหล่อร้องเพลงเพราะมีเสน่ห์อะไรขนาดนี้ด้วยกัน
คนละชั้นเนี่ยเป็นอะไรที่แบบว่าโดนใจไปยิ่งกว่านั้นอีกอะคือแบบ
คือตอนฟังอะจินตนาการภาพไม่ออกเลยว่าน้องร้องให้ใคร
ใช่
ใครที่แบบจะอยู่คนละชั้นกับน้อง
คนละชั้นกับน้อง
หรือน้องร้องให้เราแบบเป็นตัวแทนเราที่แบบชอบน้องอะไรอย่างเงี้ย
น้องร้องให้แม่ของน้อง <laughs> คนละชั้นไงแม่เป็นนางฟ้าของน้องอยู่บนนั้นคือน้องกำลังคิดอยู่ว่าน้องร้องให้ผู้หญิงคนไหนลูกคือแบบว่าตอนที่ปล่อยเพลงออกมาคือแบบตอนแรกอะได้ยินแล้วได้ยินเลเปิดแล้วเพลงใครว่ามันดีดีดีมากแล้วเลก็บอกจอยนี่ไงเพลงน้องเจ้านายจอยก็แบบ เฮ้ยเจ้านายแก คิวออมากอะแบบโอ้โห triple Q
คือต้องบอกเลยว่าน้องเกิดมาเพื่อสิ่งนี้จริงๆเพราะว่าแบบแค่ขยับแบบ
จริงค่ะ
move แบบอย่างเงี้ยมันก็แบบเฮ้ยมัน
ตอนที่น้องทำท่าเนี้ย คนละชั้น
หล่ออ่ะเออแค่แบบว่าแกคือจริงๆ MV แบบสถานที่เหมือนโปรโมท
เหมือนโปรโมทไทย
ท่องเที่ยวให้ไปในตัวด้วยนะ
เที่ยวทั่วไทยไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนถ้ามีทททขึ้นมานี่
เออ เออก็ได้เลยอ่ะเออ
ก็ พอได้นะเพราะว่าแบบมันทำให้เราอยากไปเที่ยวที่นั่นเลยเห็นไหมเพราะว่ามันเห็นอะไรที่แบบ มันเป็นจริงๆมันเป็นอีกมิติหนึ่งของการทำ MV เลยนะ รู้สึกว่าแบบไม่เคยเห็น MV ไหนแบบนั้นเข้าใจปะแบบ
ยกเว้น MV ท่องเที่ยว
ยกเว้นเที่ยวทั่วไทยนะคะคือแบบดีมากอ่ะดีแล้วดี perfect
ดีเหมือนกันนะ
เอาใจพี่ไป
ดีจริงๆขอยาดม ไม่ใช่เนาะโอเคถ้าเกิดว่าชอบนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ
กดทำหน้าเจ้านาย subscribe เราด้วยนะครับก็เรานั้นมันคนละชั้นไปแล้วบ๊ายบาย